ส่วนในช่วงนี้นะคะเรดาร์อากาศก็มีสกู๊ปพิเศษมาฝากคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องราวของการใช้พลังงานทดแทนที่เกาะหมากน้อยจังหวัดพังงาไปติดตามกันเลยค่ะ
ที่เกาะหมากน้อยจังหวัดพังงานะคะเคยเป็นพื้นที่นำร่องติดตั้งโซล่าโฮมกว่า 300 หลังคาเรือน แต่วันนี้โซล่าโฮมกว่าครึ่งกลับใช้การไม่ได้จนชาวบ้านต้องกลับมาใช้เครื่องปั่นไฟตามเดิมทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานเพิ่มขึ้นค่ะ
อับดุลเลาะห์สินโตหรือบางเลาะชาวชุมชนเกาะหมากน้อยยอมรับว่าพลังงานเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวเกาะ แม้ที่ผ่านมาทางการจะเข้ามาติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อดึงพลังงานจากแสงอาทิตย์มาใช้ทดแทนไฟฟ้าที่ยังเข้าไม่ถึง แต่เมื่อขาดการดูแลโซลาร์โฮมกว่าครึ่งต้องถูกปล่อยทิ้งร้างไปตามเวลา
โซล่าเซลล์นี้มันดีแน่นอนครับแต่ที่เก็บไฟส่วนมากเลยมันจะมีปัญหาเรื่องที่เก็บไฟครับผมอย่างตอนนี้แผงโซล่าเซลล์ทุกบ้านมันก็ยังสภาพยังดีอยู่แต่ที่เก็บไฟมันไม่ได้มาตรฐานคือเราซื้อแบตเตอรี่มาจากตลาดมาใช้ได้แค่ปีเดียว 3-4 พันบาทเนี่ยมันก็มีปัญหาตรงนี้ครับ
ไฟฟ้าในความหมายของชาวเกาะไม่ใช่เพื่อแสงส่องสว่างเพียงอย่างเดียวแต่เป็นพลังงานที่ขับเคลื่อนระบบสูบน้ำเพื่อสำรองน้ำไว้ใช้ในยามจำเป็นซึ่งพวกเขาต้องแบกรับค่าใช้จ่ายทั้งน้ำมันดีเซลที่ใช้กับเครื่องปั่นไฟและค่าน้ำประปาบนเกาะที่มีต้นทุนสูงกว่า แต่วันนี้ความพยายามในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์บนเกาะได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีที่ได้ติดตั้งระบบสูบน้ำด้วยโซลาร์เซลล์แบบผสมผสานโดยเรียนรู้ร่วมกับชุมชนซึ่งเป็นแนวทางที่ยั่งยืนมากกว่า
ก่อนที่เราจะดำเนินโครงการใหม่เนี่ยเราก็มาฟื้นความเชื่อมั่นของชาวบ้านเขาอีกครั้งโดยการจัดหาระบบไฟฟ้าที่ มันดีใช้งานได้จริงอย่างเงี้ยครับถ้า เรามองถึงพลังงานทดแทน โซลาร์เซลล์นะครับมันใช้งาน 25 ปีนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีๆอุปกรณ์ทุกอย่างมันก็ใช้งานได้มาเหมือนกันครับ
แม้การลงทุนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์พร้อมอุปกรณ์จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงแต่ในระยะยาวนั้นคุ้มค่าเพียงแต่ต้องให้ชาวบ้านเข้าใจและมีส่วนร่วมในการดูแลมากกว่าใช้งานเพียงอย่างเดียว กิติชัย นาคเกษมถ่ายภาพจุฑารัตน์ทิพย์นำพาเนชั่นทีวีรายงาน